สวัสดีครับแซมทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
สวัสดีครับผมช่วยแม่ทำงานบ้านอยู่ครับ
โอเคครับทำอะไรครับช่วยแม่นี่คือทำอะไรลูก
ถูบ้านครับ
ถูบ้านเหรอ
ครับ
โอเคครับ
ถูดีๆสิลูกมันถูอยู่ที่เดียวอะครับ มาทางนี้มั่งครับ
อันนี้นะครับ
ครับ ถูอยู่ทีเดียว ตรงโน้นด้วย ไม้ถูพื้นมันใหญ่กว่าลูกอีกนะครับ
แต่ก็ไม้ถูพื้นของเด็ก
เดี๋ยวให้ป๊าป๊าตัดให้ครับไม้เล็กๆนะ
โอเคแล้วก็ ถังที่ใส่
อันนี้แหละลูกของเด็กมันเพิ่มลดได้ไหมฮะแม่หรือว่าแค่นี้ มันลดได้นี่ไง